สวัสดีครับ นี่ก็จะมาลอง แยกสี ตัวนี้ผมจะแยกเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น สี เทาเป็นตัวรองพื้นนะครับ จะใช้เป็นตัว Action แยกสี โอเค ก็จะได้สี ครับ ตัวนี้เราก็จะได้ ขาวรองนี่ ผมให้เป็นเทานะครับ เทาเข้ม เทาสักเทากลางแล้วกันครับ 100% 100% ครับ ตัวแดงก็เพิ่มเป็น 100% ตัวเหลือง เพิ่มเป็น 100% นี่มีดำด้วย ผ้าดำ ผ้าดำต้องเลาะนะครับ โอเค ขาวเป็นเทา อันนี้ก็จะใช้เป็น สีเทาน้อยหน่อย แต่ตัวนี้ใช้รองพื้น สีเทามากหน่อย ผมก็จะใช้เป็นเทาเข้มนะครับ จะได้งาน ก็แล้วแต่ชอบครับ ถ้าจะใช้เป็น พื้นสีดำด้วยต้องเลาะ ข้าง อันนี้คือเทา น้อยหน่อย งานก็จะซอฟต์ขึ้นแต่จะใช้เป็นเทากลางนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือการแยกสี คร่าวๆนะครับ มาแชร์เป็นประสบการณ์ เพื่อนๆก็จะได้ไปลองแยกสีดู โอเคครับ สวัสดีครับ